ครับสวัสดีครับ วันนี้พา นะ ท่านผู้ชมมาท่องเที่ยว ล่องแพ หนองหวาย นะแอ่งเล็ก เช็คอินฝั่งแดงนะครับ นะ ครับนี่คือบริเวณท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชุมชนนะครับ ท่านมาที่นี่ฮะบ้านฝั่งแดง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นสถานที่นะฮะ ร่มรื่นปลอดภัย นะครับ มีสายน้ำ มีแพให้ท่านได้ นั่งผ่อนคลายกันนะครับ คลายร้อนนะฮะในช่วงนี้ครับนี่ฮะบรรยากาศที่ ร่มรื่นนะครับมีนักท่องเที่ยวทยอยกันมานะฮะ นี่ครับ มีอาหาร นะฮะมีเมนูให้ นะรับประทานกันนะครับที่นี่นะฮะ ท่านอยากจะล่องเรือ ล่องแพ นะครับ มีแพบริการนะเรียงเป็นแถวเลยนะครับแล้วก็มี walking skywalk เดินรอบๆบริเวณนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านไปล่องแพกันนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันนะครับ ในสายน้ำแห่งนี้ครับบ้านฝั่งแดง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับทริปนี้เราจะมาล่องแพแม่น้ำจืดกันอ้าวแพน้ำเค็มมีที่ไหนล่ะ วันนี้เรามาล่องแพครับ ที่ตำบลฝั่งแดง นะฮะแม่น้ำหนองหวายนะครับ ใสสะอาด บริสุทธิ์ปลอดภัยไร้จระเข้ นะครับที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอนุรักษ์ชุมชนนะครับ บ้านฝั่งแดงตำบล นะครับตำบลฝั่งแดงครับอำเภอธาตุพนมจังหวัด นครพนมครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชุดลงไปเล่นน้ำกับเด็กๆแล้วครับตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่ครับเห็นไหมนะ โน้นครับเด็กๆเอาเดี๋ยวให้ไปดูกันนะครับ นะ ความสนุกสนานของที่นี่สนุกไหม นะครับเราจะหันกล้องไปทางโน้นนะครับ เอาตอนนี้กบน้อยกบใหญ่กำลังล่องอยู่ในแม่น้ำ ส่วนทางโน้นลิบๆนะครับเป็น
จับเรา
แพนักท่องเที่ยวอีกและหลายกลุ่มนะฮะ
ตีนให้แม่เอาตีนมากองกันทั้งหนานี่แม่เอามือมาสิล่ะ ใหญ่นี่ก็ พวกทุก
เอาดูความสนุกสนานของเด็กๆ4คนนะครับ
ลูกถ่ายรูปให้แน่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปึ๊บ
ถ่ายรูปเนี่ย
นี่ละถ่ายได้เลย นะครับถ่ายทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ ถ่ายได้หมดเลยครับ เอาหันหน้าเข้ามาใครจะถ่ายรูป มีวิดีโอด้วยเดี๋ยววันนี้
สู้สองนิ้วเนี่ย
อ้าวชู2 นิ้วแล้ว
มันจังบอกในการเลย
เอาหันหน้าไปแล้วหันหน้าไปแล้ว เอามาคลายร้อนกันครับมาคลายร้อนกัน มนุษย์กบมนุษย์กบกำลังแหวกว่ายอยู่ทั้งกบ กบน้อยกบใหญ่ นี่ ครับสนุกสนานกันครับโน่นเสียงเพลงที่จริงเพลงเราก็มีนะบนแพนี่เราจะมี เครื่องเล่นเสียงให้นะครับ เป็น YouTube นะฮะ ครับ นี่ครับบนแพมีความปลอดภัยทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวจะหันให้ดูครับ มีชูชีพนะครับ เราสามารถสั่งอาหารมารับประทาน บนแพได้นะฮะ นี่วันนี้เสบียงของเราพร้อม
อย่า
อาหารแบบอีสานบ้านเฮาล่ะครับ นี่ครับ
บอกให้จับสู้สี่ไปมันเป็นลมมาก
ไม่แพงอย่างที่คิดนะฮะที่นี่ไม่มีชาร์จนะครับ มาได้นะครับ อ้าวหันกล้องไปหามนุษย์กบ มนุษย์กบออโต้ก็เริ่มจะเหนื่อยแล้ว ที่นี่มี ร่มชูชีพให้นะครับ เอ๊ะร่มชูชีพหรือเปล่า ไม่ใช่ร่มชูชีพ เรียกว่า ชูชีพนะครับอ้าวหันหน้ามาภาพนิ่งด้วยนะครับ
เป่าเบิ้งมันถึงน้ำมันเป่าได้ปะ
ภาษาอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย อย่าไปเป่า
ซื่อ
อาการเป่านกหวีดนี่คือการขอความช่วยเหลือนะครับ เอา อ่ะ
ถ้ามีแห้งแกม
ความสนุกสนานของที่นี่ครับ จะมีเรือตรวจการเป็นระยะระยะนะครับ นะมีเรือบริการเห็นไหมครับว่าลูกค้าต้องการอะไรไหม นี่ แหมวันนี้แพเราสีชมพูนี่ครับเรือตรวจการครับ เดี๋ยวเราไปทำไว้ที่หนองบ้านเรา แพตัวนี้ หนองน้ำที่บ้านเรา
เจ็ดเป็นเสื้อข้าปีเขาเลยกำลังบ้าน ลงไป มันมีเงินอยู่แล้วเขา แกมเฮ้ยมึงมีสู้ตายเนาะสู้ตายสู้ตาย
<laughs> มนุษย์กบ มนุษย์กบ
มืออื่นเนี่ยถือว่า
ฉายากระแรมน้อยนี่อ้าวโอ้ว่ายแบบ กันเชียงตีกันเชียงเลย นี่ครับมาสนุกสนานกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ที่กำลังชม YouTube อยู่ในขณะนี้ครับ นะที่นี่ครับ หนองหวายหนองหวายนะฮะเป็นแม่น้ำที่กว้างไกลเลยนะครับ เชื่อมต่อกับแม่น้ำน้ำก่ำฮะ ใกล้กับแม่น้ำโขงครับ อ้าวจะมีกบ ขึ้นบนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด นะเดี๋ยวไปถ่ายกบน้อยจะโดดน้ำด้วย นี่ ดูความสามารถ ของกบน้อยจะโดดน้ำใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าวเตรียมตัวโดดได้เลยนะ นี่กบน้อยโปรแกรมกำลังจะโดด เอาพร้อมหรือยัง พร้อมจะโดดน้ำตูมมาสุดยอด อ้าวล็อกดีๆเพื่อความปลอดภัยนะครับขึ้นมาทุกครั้งจะต้องตรวจอุปกรณ์ safety ครับ เอาตรวจ safety ให้ด้วย
มันหลุดออกกัน
มันหลุดออกเอาเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแป๊บเดียว
เราจะไปไกลจากแพร่เขาที่หลัง่
อยู
ไปหาแพร่เขาผด
นี่ละนครพนมนี่ละ
เหนื่อยอยู่เด้อนี่เด้อ ปวดเส้น ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เนี่ยตกน้ำ เขาว่าให้ลอยทางนี่ หงายหนาขึ้นยัง
เออนี่หงายได้ ตาจะหมดแรงแล้ว
โอ้นี่เขาเห็น
เมื่อยเว้ย
เขาให้อยู่ซื่อๆฉันพ่อเมื่อยพ่อก็อยู่จังสินี่
เอาแค่นี้ละบัว
อยู่จังสิ นิ่งๆกอดอันนี้ไว้เออนั่นล่ะ
โอ้หายใจไม่ได้นะเนี่ย
กอดไว้อยู่นิ่งๆจังสิ
โอ้มันจะลอยแบบเนี้ย โอ้
อยู่นิ่งๆจังสิ เฮ็ดหน้าผาก อะไรที่แกมไปใส่ละ ไปไกลเรือได้แบบ
ความสุขสนุกสนานของ ครอบครัว
นี่ปะ เดี๋ยวเอาสบู่มานำเว้ยยาสระผม
แพเช็คอิน 2/1 0ทำไมยังมี